เกษตรทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เปลี่ยนแนวคิดการเพาะปลูกของเกษตรกรจากการเพาะปลูกพืชเพียงชนิดเดียวเป็นการจัดสรรพื้นที่ออกเป็นสี่ส่วนประกอบด้วยพื้นที่สำหรับปลูกข้าวพื้นที่ปลูกไม้ผลพืชผักและพืชสมุนไพรพื้นที่สำหรับที่อยู่อาศัยและโรงเรือนเลี้ยงสัตว์และพื้นที่สำหรับกักเก็บน้ำในฤดูฝนผลิตผลที่ได้จากแต่ละส่วนครอบคลุมปัจจัยในการดำรงชีวิตและจะถูกนำมาใช้ในครอบครัวอย่างเพียงพอก่อนที่จะแปรส่วนที่เหลือเป็นกำไรจากการค้าขายเกษตรทฤษฎีใหม่ของพ่อหลวงนี้จึงเป็นมากกว่าการเป็นทฤษฎีทางการเกษตรหากแต่เป็นทฤษฎีแห่งชีวิตที่สอนลูกหลานไทยให้รู้จักพึ่งพาตนเองและใช้ชีวิตภายใต้หลักความพอเพียงและนี่คือกว่าจะเป็นไทย